อันนี้คือปลอกรัดลูกสูบ เอ่อเวลาเรารัดลูกสูบเนี่ย ถ้า ถ้าร่องแหวนสกปรก การหุบตัวของแหวนนั้น จะต้องหุบตัวเข้าหากันแบบนี้ เอ่อคือไม่ไม่ชนกันแต่ชิดกันนิดเดียว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าร่องแหวนนั้นมีเขม่ามากหรือสกปรกมาก เวลาเราเอาปลอกรัดบีบเข้าไป มันแทนที่บีบเข้าแบบนี้ แต่ก็บีบได้แค่นี้ เนื่องจาก ร่องแหวนนั้นมีเขม่ามากปัญหาที่ตามมาคือตีลูกสูบนั้นไม่เข้ากับปลอกสูบ ทำให้แหวนนั้นหัก ท่านจะต้องซื้อแหวนใหม่เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะประกอบเครื่องยนต์ ร่องต้องสะอาด ด้วยการ ขูดเขม่าออกให้สะอาด แล้ว ร่องแหวนนั้นจะต้อง เอ่อไม่มีรอยขีดข่วน ต้องเรียบแบบนี้เพราะถ้ามีรอยขีดรอยข่วน รอยเสียดสีที่ผิดรูปร่างไปท่านจะต้องเปลี่ยนลูกสูบใหม่เนื่องจากว่าทำให้กำลังอัดนั้นรั่ว ลูกสูบนั้นจะมีแหวนอยู่ สามตัว ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สาม การประกอบแหวนลูกสูบนั้น ตัวแรก แหวนตัวแรก แหวนตัวแรก โดยมากแล้วจะมีลักษณะสีเป็นสแตนเลส สีใส ต้องเอา ด้านที่มีสัญลักษณ์ขึ้นตัวหนังสือขึ้น ตัวหนังสือขึ้น คือ การประกอบลูกสูบเอ้ยประกอบแหวนเข้ากับลูกสูบที่ถูกต้อง ในกรณีที่ลูกสูบนั้น ชำรุดเสียหายมาก การซ่อมของลูกสูบนั้นซ่อมได้ได้สองแบบก็คือหนึ่งถ้าไม่ชำรุดเสียหายมาก เราก็เปลี่ยน ลูกสูบนั้นขนาดเดิม ลูกสูบนั้นขนาดเดิม ปลอกเท่าเดิมลูกสูบลูกสูบลูกเดิมปลอกเท่าเดิม ความหมายของเดิมก็คือ ปลอกสูบนั้นอาจจะร้าวอาจจะแตก อาจจะติดขัดเป็นรอยเพราะฉะนั้น เราก็ใช้ ลูกสูบขนาดเดิมไปซื้อมาใหม่ แล้ว ลูกสูบก็เบอร์เดิมไปซื้อใหม่เราให้โรงกลึงนั้นอัดปลอกเข้าไป แล้วใส่แหวนเบอร์เดิมลูกสูบเดิม ปลอกเดิมเพียงแต่เอาอันเก่านั้นทิ้งแล้วไปซื้ออันใหม่มาใส่นั่นคือกรณีแรกในการซ่อมลูกสูบก็คือหนึ่ง ใช้ลูกสูบเดิมปลอกเดิม แล้วก็แหวนเบอร์เดิม แต่ถ้าในกรณีของ เครื่องยนต์แก๊สโซลีนที่ไม่มีปลอก ก็แก้ปัญหาโดยการ เปลี่ยนลูกสูบ ให้โตขึ้น แต่ปลอก โรงกลึงก็จะขัดให้ควานให้นิดหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้มีปลอกแต่ว่าเป็นการแก้ปัญหาโดย ทำให้ปลอกนั้นขยายตัวขึ้น อยู่ในเกรดอยู่ในระดับที่โรงกลึงกำหนดแล้วว่าพอดี เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาของลูกสูบก็คือ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อ คร่าวๆข้างต้น วิธีแก้ปัญหาของลูกสูบในรูปแบบที่สองก็คือ ทำ ทำปลอกใหม่ ตีปลอกใหม่ ตีปลอกใหม่ ใช้ ลูกสูบเบอร์ใหม่ นั่นหมายถึงในกรณีที่ รถยนต์บางคัน ไม่สามารถที่จะใช้ อะไหล่เบอร์เดิมได้เพราะฉะนั้นการซ่อมก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนปลอกใหม่ หรือ หรือใช้ลูกสูบเบอร์เดิม แต่โรงกลึงจะหาปลอกที่ใกล้เคียง มากลึงให้ใหม่โดยมีระยะความชิดนั้นเพิ่มขึ้น ทำให้เครื่องยนต์ที่หลวมนั้นกลายเป็นเครื่องยนต์ที่ฟิต คำว่าหลวมนั้นก็คือ ปลอกสูบนั้น เมื่อเราจับ ก็จะเป็นรอยสัน เวลาลูกสูบขึ้นขึ้นลงลงก็จะเป็นรอยเป็นสัน บนปลอกนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจึงเรียกว่าเครื่องยนต์หลวม เครื่องยนต์หลวมก็คือมีควันออกที่ท่อไอเสีย มีควันออกที่ก้านวัดน้ำมันเครื่องหรือจุดใดก็ตามที่ควันมันสามารถไปได้ นั่นคือที่มาของเครื่องยนต์หลวมก็มีวิธีการแก้ปัญหา อย่างที่ผมบอกนั่นเองก็คือหนึ่ง ใช้ลูกสูบเดิม ปลอก โรงกลึงจะ กลึงให้โดยใช้ปลอกที่กระชับกว่าเพื่อกลึงให้ลูกสูบนั้น เอ่อ เข้าได้แล้ว ใช้ลูกสูบเบอร์เดิมแหวนเบอร์เดิมแต่ทำปลอกใหม่นั่นคือข้อแรก ข้อที่สองในกรณีที่เครื่องยนต์แก๊สโซลีน เครื่องยนต์แก๊สโซลีนไม่มีปลอก โรงกลึงก็จะ ให้ไปซื้อลูกสูบที่มี ขนาดใหญ่ขึ้น จากเดิมเช่น standard ก็ซื้อมาเป็น ศูนย์จุดห้า ห้าสิบ ใหญ่ขึ้น ห้าสิบ มิลลิเมตรขึ้นมา แล้วโรงกลึงก็จะควานปลอก ให้เพื่อให้กระชับแต่ใช้แหวนเบอร์เดิมลูกสูบเบอร์เดิมเลยใช้แหวนตัวใหม่ลูกสูบตัวใหม่นั่นเองนั่นคือวิธีการแก้ปัญหาของลูกสูบ ปัญหาของลูกสูบ ลูกสูบก็คือส่วนมาก ส่วนมากเราจะทำจากผลิตจากอลูมิเนียม ลูกสูบนั้นมีหน้าที่เป็นตัวสร้างกำลังอัดให้กับเครื่องยนต์ โดยตำแหน่งที่อยู่ของลูกสูบนั่นก็คือจะอยู่ในปลอกสูบนั่นเอง บางเครื่องยนต์ จะ อยู่ในปลอกสูบแบบนี้ วิ่งขึ้นวิ่งลงในปลอกสูบแบบนี้ บางเครื่องยนต์จะวิ่งขึ้นวิ่งลงโดย ไม่มีปลอกสูบตรงนี้ส่วนมากแล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์แก๊สโซลีนหรือว่าเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินนั่นเอง ปัญหาของ ลูกสูบ ก็คืออันดับต้นๆเลยก็คือความร้อนสูง กับขาดน้ำมันเครื่อง การที่ ลูกสูบติดหรือว่าลูกสูบหักลูกสูบแตกนั้น อันดับแรกก็คือเกิดจากความร้อนสูงความร้อนสูงนั้นเนื่องจากว่าเมื่ออุณหภูมิเกินกว่า เก้าสิบ องศา ทำให้ระดับ เกรดของน้ำมันเครื่อง ความหนืดของน้ำมันเครื่องนั้นลดลง การที่น้ำมันเครื่องนั้นลดลงทำให้การเสียดสีของชิ้นส่วนที่เป็นโลหะไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมก็ตาม มีการเสียดสีทำให้เกิดความร้อนขึ้นสูง พอเกิดความร้อนขึ้นสูงปั๊บ การขยายตัวของ ชิ้นส่วนนั้นก็จะขยายตัว ทำให้ลูกสูบนั้นฝืด การฝืดนั้นหมายถึงชิ้นส่วนนั้นเคลื่อนที่ไม่ได้สุดท้ายแล้ว เครื่องยนต์เราเรียกว่าเครื่องยนต์น็อกก็คือหมุนต่อไม่ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นนั่นคือ การน็อกของเครื่องยนต์ก็มีสาเหตุจากข้อแรกก็คือ หนึ่งเกิดจากความร้อนสูง สองเกิดจากขาดน้ำมันเครื่อง ความร้อนสูงนั้นทำให้ชิ้นส่วนหลายๆชิ้นที่เกี่ยวข้องกันเช่น แหวนลูกสูบ อาจจะหัก นี่คือ ลักษณะของแหวนที่หัก หักอยู่ในร่องของลูกสูบนั่นเอง เนื่องจากว่าความร้อนสูงนั้นทำให้ชิ้นส่วนเกิดการเสียดสีเบียดกันทำให้ แหวนน้ำมันเครื่องนั้นหัก อาจจะเป็นการหักในแหวนร่องที่หนึ่ง ร่องที่หนึ่งหรือที่สองหรือที่สามก็ตาม เพราะฉะนั้นการหักนั้นเกิดจากการเสียดสีกันอย่างรุนแรงของเครื่องยนต์นั่นเอง ปัญหาของลูกสูบนั้นก็คือ บางลูก ในหนึ่งเครื่องยนต์ก็จะมีสี่สูบ มันอาจจะแตก ในระหว่างร่อง ร่องนี้ หาร่องที่สองมาหาร่องที่สามเพราะฉะนั้นโดยมากแล้วที่แตกก็คือจะเป็นร่องขนาดเล็กกว่านะก็คือร่องนี้ การแตก แตกก็คือละลายไปเลย วิธีการซ่อมก็คือเอ่อถ้าเป็นซ่อมแบบบ้านๆก็คือ เอ่อมองหาโรงกลึงที่มีความชำนาญหรือเครื่องมือที่เพียบพร้อม เราก็เชื่อมอลูมิเนียม เชื่อมอลูมิเนียม แล้วก็ให้โรงกลึงนั้นเซาะร่องให้เท่ากันเท่าเดิม เท่าเดิมแล้วก็สามารถใช้งานได้ แต่ ผมแนะนำให้ใช้ลูกสูบตัวใหม่ดีกว่า เป็นการ ป้องกัน แรงอัดรั่วหรือกำลังอัดรั่วเพราะว่าการที่ทำร่องขึ้นมาใหม่นั้นอาจจะโตกว่าเดิมหรืออาจจะเล็กกว่าเดิมทำให้แหวนนั้น ไม่คล่องตัวในการเคลื่อนที่นั่นเอง ลูกสูบนั้นในกรณีที่ เสื้อสูบนั้นปาด หลายครั้งบ่อยจนเกินไปเพราะฉะนั้นเวลาประกอบ ลูกสูบเข้าไปลูกหัวลูกสูบนั้นอาจจะโผล่แบบนี้ก็ได้ โผล่ขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องอยู่ข้างในแบบนี้ ข้างในแต่อยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมา วิธีแก้ปัญหาก็คือโรงกลึงอาจจะปาดลงนิดหน่อยปาดได้แต่อย่ามาก ปาดได้นิดหน่อย ถ้าปาดมากแล้วเกิดการเปราะบางทำให้ลูกสูบนั้นร้าวได้แตกได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ควรทำก็คือไม่สมควรปาด นั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือรูปร่างของลูกสูบ ลูกสูบนั้น มีหน้าที่การทำงานเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นลูกสูบก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ สลัก สลักตัวนี้ เวลาใส่สลัก เวลาประกอบสลักตัวใหม่เข้าไป ลูกสูบนั้นจะต้อง หมุนเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัว หมุนไปมาอยู่ในก้านสูบ แบบนี้นั่นเอง นี่ จะต้อง ต้องมีการ หมุนแบบนี้คล่องตัวได้ ไม่ให้เราจับแล้วมันฝืดไม่ได้เพราะว่าการฝืดนั้นเนื่องจาก เครื่องลูกสูบนั้นต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงการบิดตัวของก้านสูบนั้นจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเวลาเรา ซ่อมเครื่องยนต์ใหม่เราก็ต้องให้ก้านสูบนั้น เอ่อ เคลื่อนที่แบบสะดวกนั่นเอง วิธีดูว่าลูกสูบที่เรากำลังจะประกอบนั้นเป็นของ แท้หรือไม่วิธีการดูก็คือ ถ้าอย่างเป็นของยี่ห้ออีซูซุ ก็จะมีตราคำว่า อีซูซุติดไว้ด้านใน ถ้าไม่มีหรือ ไม่มีเครื่องหมายอื่น ใดก็ถือว่าเป็นของเทียม นั่นคือที่มาของลูกสูบติดเพราะใช้ลูกสูบเทียมนั่นเองควรจะหลีกเลี่ยง ควรจะใช้ลูกสูบแท้เป็นการดีที่สุดในการประกอบเครื่องยนต์ ในการประกอบเครื่องยนต์แต่ละครั้ง ร่องแหวนนี้ที่เห็นนะจะ อาจจะมีเขม่ามากเพราะฉะนั้นเวลาเราประกอบ เราก็ต้องใช้ใบเลื่อยในการ เซาะร่องให้มันสะอาด เซาะร่องให้สะอาด เพื่อเพื่ออะไร ประโยชน์ในการเซาะร่องก็คือ ถ้าเราใช้แหวน ตัวใหม่หรือตัวเก่าเข้าไป เวลาเราใช้ปลอกบีบลูกสูบบีบเข้าไป อันนี้คือปลอกรัดลูกสูบ เเวลาเรารัดลูกสูบเนี่ย ถ้า ถ้าร่องแหวนสกปรก การหุบตัวของแหวนนั้น จะต้องหุบตัวเข้าหากันแบบนี้ คือไม่ไม่ชนกันแต่ชิดกันนิดเดียว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าร่องแหวนนั้นมีเขม่ามากหรือสกปรกมาก เวลาเราเอาปลอกรัดบีบเข้าไป มันแทนที่บีบเข้าแบบนี้ แต่ก็บีบได้แค่นี้ เนื่องจาก ร่องแหวนนั้นมีเขม่ามากปัญหาที่ตามมาคือตีลูกสูบนั้นไม่เข้ากับปลอกสูบ ทำให้แหวนนั้นหัก ท่านจะต้องซื้อแหวนใหม่เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะประกอบเครื่องยนต์ ร่องต้องสะอาด ด้วยการ ขูดเขม่าออกให้สะอาด แล้ว ร่องแหวนนั้นจะต้อง เอ่อไม่มีรอยขีดข่วน ต้องเรียบแบบนี้เพราะถ้ามีรอยขีดรอยข่วน รอยเสียดสีที่ผิดรูปร่างไปท่านจะต้องเปลี่ยนลูกสูบใหม่เนื่องจากว่าทำให้กำลังอัดนั้นรั่ว ลูกสูบนั้นจะมีแหวนอยู่ สามตัว ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สาม การประกอบแหวนลูกสูบนั้น ตัวแรก แหวนตัวแรก แหวนตัวแรก โดยมากแล้วจะมีลักษณะสีเป็นสแตนเลส สีใส ต้องเอา ด้านที่มีสัญลักษณ์ขึ้นตัวหนังสือขึ้น ตัวหนังสือขึ้น คือ การประกอบลูกสูบเอ้ยประกอบแหวนเข้ากับลูกสูบที่ถูกต้อง ในกรณีที่ลูกสูบนั้น ชำรุดเสียหายมาก การซ่อมของลูกสูบนั้นซ่อมได้ได้สองแบบก็คือหนึ่งถ้าไม่ชำรุดเสียหายมาก เราก็เปลี่ยน ลูกสูบนั้นขนาดเดิม ลูกสูบนั้นขนาดเดิม ปลอกเท่าเดิมลูกสูบลูกสูบลูกเดิมปลอกเท่าเดิม ข้อหมายของเดิมก็คือ ปลอกสูบนั้นอาจจะร้าวอาจจะแตก อาจจะติดขัดเป็นรอยเพราะฉะนั้น เราก็ใช้ ลูกสูบขนาดเดิมไปซื้อมาใหม่ แล้ว ลูกสูบก็เบอร์เดิมไปซื้อใหม่เราให้โรงกลึงนั้นอัดปลอกเข้าไป แล้วใส่แหวนเบอร์เดิมลูกสูบเดิม ปลอกเดิมเพียงแต่เอาอันเก่านั้นทิ้งแล้วไปซื้ออันใหม่มาใส่นั่นคือกรณีแรกในการซ่อมลูกสูบก็คือหนึ่ง ใช้ลูกสูบเดิมปลอกเดิม แล้วก็แหวนเบอร์เดิม แต่ถ้าในกรณีของเครื่องยนต์แก๊สโซลีนที่ไม่มีปลอก ก็แก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนลูกสูบให้โตขึ้น แต่ปลอกโรงกลึงก็จะขัดให้ควานให้นิดหนึ่งไม่ได้ไม่ได้มีปลอก แต่ว่าเป็นการแก้ปัญหาโดยทำให้ปลอกนั้นขยายตัวขึ้น อยู่ในเกรดอยู่ในระดับที่โรงกลึงกำหนดแล้วว่าพอดี เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาของลูกสูบก็คือ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อคร่าวๆข้างต้น วิธีแก้ปัญหาของลูกสูบในรูปแบบที่สองก็คือทำทำปลอกใหม่ ตีปลอกใหม่ ตีปลอกใหม่ ใช้ลูกสูบเบอร์ใหม่ นั่นหมายถึงในกรณีที่รถยนต์บางคัน ไม่สามารถที่จะใช้อะไหล่เบอร์เดิมได้ เพราะฉะนั้นการซ่อมก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนปลอกใหม่ หรือ หรือใช้ลูกสูบเบอร์เดิม แต่โรงกลึงจะหาปลอกที่ใกล้เคียงมากลึงให้ใหม่ โดยมีระยะความชิดนั้นเพิ่มขึ้นทำให้เครื่องยนต์ที่หลวมนั้นกลายเป็นเครื่องยนต์ที่ฟิตคำว่าหลวมนั้นก็คือปลอกสูบนั้นเมื่อเราจับก็จะเป็นรอยสัน เวลาลูกสูบขึ้นขึ้นลงลงก็จะเป็นรอยเป็นสันบนปลอกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกว่าเครื่องยนต์หลวมเครื่องยนต์หลวมก็คือมีควันออกที่ท่อไอเสีย มีควันออกที่ก้านวัดน้ำมันเครื่อง หรือจุดใดก็ตามที่ควันมันสามารถไปได้ นั่นคือที่มาของเครื่องยนต์หลวม ก็มีวิธีการแก้ปัญหาอย่างที่ผมบอกนั่นเอง ก็คือหนึ่งใช้ลูกสูบเดิม ปลอกโรงกลึงจะกลึงให้โดยใช้ปลอกที่กระชับกว่า เพื่อกลึงให้ลูกสูบนั้นเเข้าได้ แล้วใช้ลูกสูบเบอร์เดิม แหวนเบอร์เดิม แต่ทำปลอกใหม่ นั่นคือข้อแรก ข้อที่สองในกรณีที่เครื่องยนต์แก๊สโซลีน เครื่องยนต์แก๊สโซลีนไม่มีปลอก โรงกลึงก็จะให้ไปซื้อลูกสูบที่มีขนาดใหญ่ขึ้นจากเดิม เช่น standard ก็ซื้อมาเป็น ศูนย์จุดห้า ห้าสิบ ใหญ่ขึ้น ห้าสิบ มิลลิเมตรขึ้นมา แล้วโรงกลึงก็จะควานปลอกให้เพื่อให้กระชับ แต่ใช้แหวนเบอร์เดิม ลูกสูบเบอร์เดิมเลยใช้แหวนตัวใหม่ ลูกสูบตัวใหม่นั่นเอง นั่นคือวิธีการแก้ปัญหาของลูกสูบ วิธี วิธีการตรวจปลอกสูบ ปลอกสูบก็จะมีอยู่ สองแบบกับอีกหนึ่งชนิดทำไมถึงผมพูดอย่างนั้น ปลอกสูบแบบที่มีสองแบบก็คือแบบแรกแบบลูกปลอกสูบแบบเปียก กับปลอกสูบแบบแห้งส่วนรายละเอียดนั้น เป็นยังไงแบบเปียกแบบแห้งก็คือ สัมผัสน้ำและไม่สัมผัสน้ำนั่นเองก็เข้าใจง่ายๆแบบนั้น วิธีการตรวจสอบ แหวนปลอกลูกสูบนั้น นี่คือจุด จุดสูงสุดที่ลูกสูบ ขึ้น ที่ตำแหน่งสูงสุดแต่ตำแหน่งแหวนจะอยู่แค่นี้ แค่นี้ นี่คือจุดที่ตำแหน่งแหวนขึ้น สูงสุดแค่นี้คือแหวนตัวบนสุดอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้น ปัญหาของลูกสูบเอ้ยปัญหาของแหวนก็คือเอ้ยปัญหาของปลอกสูบก็คือ เกิดการหลวมหลวมเพราะฉะนั้น ปลอกสูบ หลวมนั้น สังเกตได้จากเครื่องยนต์นั้นหลวมก็คือจะมีควันออกทางท่อไอเสียออกสีขาวๆออกทางเหล็กวัด น้ำมันเครื่องสีขาวๆ การที่ เครื่องยนต์หลวมนั้นไม่ได้แปลว่าปลอกสูบนั้นจะสึกเสมอไป วิธีการตรวจสอบก็คือให้ท่านเอามือลูบ ลูบที่ปลอกด้านบน ไปถึงด้านล่างลูบลงไป ว่ามีรอยสึก หรือไม่ ถ้าปลอกสูบที่มีรอยสึกลูบจากข้างล่างขึ้นมาด้านบนตรงจุดเนี้ย จะมีสันรอยสัน รอยสัน จับสามารถสัมผัสได้เลยเป็นสันนูน สันนูนกับสันลึกสัน เป็นสันนั่นเองเพราะฉะนั้นนั่นคือ เหตุผลว่า ลูกสูบนั้น แหวนลูกปลอกลูกสูบนั้นไม่สึกไม่หลวมแต่ที่ให้แต่ที่มีน้ำมันเครื่องออก สีขาวนั่นก็คือ แหวนนั้นสึกนั่นเอง แหวนควบคุมน้ำมัน สึก เมื่อท่าน พิสูจน์แล้วว่าปลอกนั้น ไม่สึกไม่เป็นรอย ไม่สึกไม่เป็นรอย การที่มันสึกหรือรอยนั้นเกิดจากการที่ลูกสูบนั้นเคลื่อนที่ขึ้นเคลื่อนที่ลง ทำให้เกิดการสึกหรอนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วการที่เครื่องยนต์หลวมนั้น ไม่ได้แปลว่าลูกสูบจะต้องเป็นรอย แต่หมายถึง ถ้าท่านดูแล้วปลอกสูบไม่มีรอยไม่มีรอยสัน ก็แสดงว่าที่เครื่องยนต์หลวมนั้นเกิดจากแหวน แหวนท่านต้องเปลี่ยนแหวนใหม่ แหวนอัดที่หนึ่งตัวที่สองแล้วก็แหวนควบคุมน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนใหม่ก็ จะหาย ส่วนกรณีที่ปลอกสูบ เกิดการชำรุดเสียหายก็คือ เอ่อเป็นการตีปลอกใหม่ ตีปลอกใหม่ ทำได้สองสามแบบแบบแรกก็คือเอาปลอกใหม่เบอร์เดิม กับ ลูกสูบใหม่เบอร์เดิม กับแบบที่สอง ลูกสูบ ใหญ่ขึ้น แต่ ลูกปลอกสูบก็จะใหญ่ขึ้น ใช้แหวนเบอร์ใหม่นั่นเองนั่นคือวิธีการเลือก ขึ้นอยู่กับ โรงกลึงว่า เครื่องยนต์ของท่านนั้นจะอยู่ลักษณะใด นั่นคือในส่วนของปลอกสูบวิธีการแก้ปัญหาของปลอกสูบ ปัญหาของปลอกสูบอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เครื่องยนต์ร้อนเครื่องยนต์ร้อนจัดน็อกนั้นส่วนมากแล้วปลอกสูบ จะเป็นรอยแตก เนื่องจากความร้อน ทำให้เหล็กปลอกนั้นบิดตัว ทำให้น้ำเล็ดลอดไปหากันได้จากสูบใดสูบหนึ่งไปหากันได้นั่นเป็นที่มาของ น้ำหายน้ำแห้งเครื่องร้อนจัดนั่นเองเพราะฉะนั้น เรื่องของปลอกสูบไม่ควรมองข้าม ท่านมองเข้าไปที่ข้างในแล้วสังเกตดูว่ามันมีรอยเล็กเล็กๆเป็นเส้นนั่นคือปลอกสูบนั้น แตกนั่นเอง ต้องมองดีๆ อีกกรณีหนึ่งก็คือปัญหาของการใช้ ปลอกสูบและลูกสูบนั้นสำหรับเครื่องยนต์แก๊สโซลิน หลายๆเครื่องก็จะไม่มีปลอกสูบ วิธีแก้ปัญหาเมื่อเครื่องยนต์หลวมเครื่องยนต์สึกหรือต้องการเปลี่ยนลูกสูบนั้น ก็ทำได้โดยซื้อลูกสูบลูกใหม่ ลูกสูบลูกใหม่ ไปถามโรงกลึงไปถามโรงกลึงว่า ลูกสูบเบอร์เดิมนั้นเบอร์อะไร ลูกโรงกลึงก็จะบอกมาว่า ลูกสูบที่จะใช้เบอร์อะไร ส่วนมากแล้วจะเพิ่มทีละห้าสิบ มอมอ ซื้อลูกสูบใหม่มา แล้ว เขาก็จะมีวิธีการทำให้ลูกสูบนั้นกระชับกับ กับรูของลูกสูบ ที่จะทำนั่นเองนั่นคือเครื่องยนต์ที่ไม่มีปลอกสูบ ก็จะเปลี่ยนลูกสูบใหม่ให้ใหญ่ขึ้นแต่ขนาดของรูเท่าเดิมก็จะมีการคว้านการขัดให้มีการกระชับนั่นเองนั่นคือวิธีการนั้นจะทำในรูปของเครื่องยนต์แก๊สโซลินก็จะไม่มีปลอกก็ให้ท่านเข้าใจตามนี้ถ้าเครื่องยนต์ของท่านนั้นเป็นเครื่องยนต์แก๊สโซลิน